ครับผมนายพิทยาธรรมวงศานะครับผู้ช่วยสาธารณสุขอำเภอวาปีนะครับก็ในฐานะการดำเนินงานของสาธารณสุขอำเภอวาปีนะครับก็จะร่วมการดำเนินงานในภาพของศูนย์สปทนะคือศูนย์ปฏิบัติการป้องกันอุบัติเหตุทางถนนระดับอำเภอกุมภวาปีนะครับก็ในช่วงเจ็ดวันอันตรายนะครับหรือในช่วงของการดำเนินงานอุบัติเหตุต่างๆนะครับก็จะเป็นฝ่ายที่จะคอยรับข้อมูลนะครับจากการเกิดอุบัติเหตุก็จะมีทีมของอสตทีมของกำนันผู้ใหญ่บ้านหรือฝ่ายท้องถิ่นเนี่ยช่วยกันเมื่อเกิดอุบัติเหตุก็จะมีการสอบสวนเชิงลึกร่วมกันนะครับหลังจากที่ได้ข้อมูลการเกิดอุบัติเหตุเข้ามาแล้วก็จะเป็นการพูดคุยกันในระดับของสบทในการวางแผนในการแก้ไขปัญหา หลังจากที่สบทอำเภอนะฮะได้รับข้อมูลมาก็จะคืนข้อมูลสู่สบทท้องถิ่นในการแก้ไขปัญหาในส่วนนี้นะครับส่วนในกรณีของเคสนี้นะครับก็ทราบว่าเป็นเคสที่เกิดจาก การดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะครับแล้วก็มาด้วยกันนะครับก็เกิดเหตุล้มเองนะครับก็มีผู้บาดเจ็บสีแดงกับสีเหลืองนะครับก็จะต้องเป็นแนวทางในการวางแผนแก้ไขปัญหาร่วมกันนะครับในภาพของอำเภอก็ ที่เราได้มีมาตรการในการออกดำเนินการนะครับก็คือในเรื่องของการให้ทีมอสมนะครับในการเคาะประตูบ้านนะครับร่วมกับสามด่านประสานใจนะครับไม่ว่าจะเป็นด่านครอบครัวด่านชุมชนหรือด่านปฏิบัติตามกฎหมายของทางตำรวจนะครับก็จะร่วมกันดำเนินการนะครับในส่วนเคสนี้ก็คงได้มีการเร่งในเรื่องของการดำเนินการของด่านครอบครัวนะครับในการป้องกันคนที่ดื่มแอลกอฮอล์นะครับห้ามปรามไม่ให้ออกมาหรือจะมีการบริการต่างๆที่ไม่ให้คนดื่มแอลกอฮอล์เคลื่อนที่นะครับอย่างที่สองก็คือด่านชุมชนในการเฝ้าระวังถ้าคือหากมีเหตุออกมาว่ามีคนเมาออกมาอาจจะได้ด่านชุมชนได้ช่วยกันหรือสุดท้ายเนี่ยก็คงเป็นด่านของด่านตำรวจที่จะได้ช่วยกันดำเนินการนะครับก็คิดว่าของภาพอำเภอวาปีนะครับพอเรามีอุบัติเหตุสองปีที่ผ่านมาเนี่ยพบว่าเรายังไม่มีผู้เสียชีวิตนะครับก็จะได้เร่งดำเนินการไม่ให้เกิดการเสียชีวิตในในปีนี้ต่อไปนะครับก็อันนี้เป็นกรณีแรกครับ
พรณัชชาพรมนามกำนันตำบลท่าลี่ค่ะ เรื่องเหตุการณ์ที่เกิดอุบัติเหตุ พอดีกำนันขับรถจะไปส่งพระเห็นอุบัติเหตุเกิดแล้ว ก็เลยประสานกู้ชีพให้มารับ แล้วก็เชิญพ่อพ่อที่บ้านใกล้ๆค่ะ แล้วก็มีคนเลี้ยงวัว มาดู ตอนแรกกำนันเห็นคนเดียว เห็นคนเดียวนอนอยู่ตรงนี้ ค่ะ แล้วทีนี้คนเลี้ยงวัวแกมาถึงมาถึงก่อนแกบอกว่ามีสองคน อีกคนนึงน่ะเลือดเลือดเยอะ กำนันก็เลยไม่กล้ามาดูเรียกคุณพ่อมาดู แล้วทีนี้กำนันก็กลับบ้านไปส่งพระ พอกลับมากู้ชีพรับคนนึงไปแล้ว แล้วกำนันบอกว่าเอ้าทำไมไม่เอาไปสองคน เขาบอกว่าอาการหนักเคสนึงต้องเอาไปก่อนค่ะ มีกู้ชีพของอบตท่าลี่ แล้วก็รถคันที่สองเป็นกู้ชีพของอบตศรีอค่ะ มารับ ในกรณีนี้คงคิดว่าคนคนที่เจ็บทั้งสองคนจะไปดูกีฬา เพราะว่าที่โรงเรียนท่าลี่มีแข่งกีฬาชุมชนค่ะทั้งสี่หมู่บ้าน แล้วก็จะมีอาการเมาด้วยค่ะ
ค่ะสกลบุตรสาระนะคะ เป็นผอรพสตบ้านเหล่าหมักจันนะคะตำแหน่งพยาบาลวิชาชีพนะคะ ถ้าได้รับการแจ้งเหตุนะคะ ในช่วง เจ็ด วันอันตรายนี้นะคะ เราจะมีการรายงานนะคะ ในกลุ่มไลน์ของสสอด้วยนะคะ แล้วก็แจ้งนำเรียนทางฝ่ายร่วมกับอบตนะคะ ทั้งท่านนายกแล้วก็ของป้องกันนะคะ ส่วนในก่อนที่เราจะ เจ็ด วันอันตรายนี้นะคะเราจะมีการรณรงค์ก่อนนะคะรณรงค์กันลดอุบัติเหตุนะคะ แล้วก็จะมีการเตือนที่สมเคาะประตูบ้านนะคะ เตือนเตือนร้านค้านะคะ เรื่องการจำหน่ายสุราเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะคะ ส่วนการได้รับแจ้งเคสนี้นะคะ จากในกลุ่มไลน์นะคะ แล้วก็ได้มีการสอบถามสอบสวนตรงสอบสวนเหตุนะคะ โดยการให้คนในพื้นที่ก่อนนะคะ สอบถามว่าเป็นใคร พอได้รับแจ้งก็จะมีการพื้นที่ปักหมุดนะคะ เพื่อที่จะแสดงแนวนะคะ ว่าตำแหน่งเกิดขึ้นที่ไหน พื้นที่ตามเขตนี้นะคะ ก็จะเป็นเขตดูแลร่วมกันนะคะ เพราะว่าจะเป็นของเขตรพสตท่าลี่กับรพสตเหล่ามักจันนะคะ เป็นเขตเป็นช่วงรอยต่อนะคะ ก็จะดูแลร่วมกันนะคะ แล้วก็คนไข้คนขับนะคะ เคสสีเหลืองนี้วันนี้ดิชาร์จนะคะ ส่วนคนไข้สีแดงตอนนี้ยังอยู่ในห้อง ไอ ซี ยู ค่ะ
ค่ะปราณพนิตานาสูงชนค่ะ หัวหน้ากลุ่มงานการพยาบาลอุบัติเหตุและฉุกเฉินโรงพยาบาลกุมภวาปีค่ะ ปกติในสถานการณ์ช่วงอุบัติเหตุสงกรานต์หรือว่าปีใหม่ก็แล้วแต่นะคะ ทางโรงพยาบาลเนี่ยจะมีการเตรียมตั้งแต่แพทย์ที่จะต้องตรวจเป็นแพทย์เฉพาะทางที่ อี อาร์ ค่ะ ประจำทุกเวรแล้วก็มีศัลยแพทย์ แล้วก็ศัลยแพทย์กระดูกนะคะ ที่จะพร้อมเปิดห้องผ่าตัดได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ โดยโรงพยาบาลเนี่ยจะสามารถเปิดห้องผ่าตัดในกรณีเกิดอุบัติเหตุฉุกเฉินได้ สอง ห้องพร้อมกันค่ะ แล้วก็มีการเตรียมเลือดไว้ในสถานการณ์ฉุกเฉินมากกว่าปกติหนึ่งเท่านะคะ อันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของการเตรียมความพร้อมของทางโรงพยาบาลนะคะ ในกรณีสองเคสที่ได้เล่าไปแล้วนะคะ ก็จะเป็นคนไข้มามูลนิธินำส่งค่ะ เวลา สิบเอ็ด นาฬิกานะคะ ก็จะมีสองเคส เคสแรกเนี่ยสีเหลืองก็คือทั้งสองเคสเนี่ยจำเหตุการณ์ไม่ได้นะคะ เคสแรกที่เป็นสีเหลืองเนี่ยมีแผลที่ฉีกขาดที่คิ้วแล้วก็มุมปากนะคะ แต่ด้วยความว่าจำเหตุการณ์ไม่ได้ก็เลยส่งทำ ซี ที สแกนนะคะ ก็ไม่มีเลือดออกในสมองค่ะ แต่ว่าต้องสังเกตอาการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ ก็จะครบสังเกตอาการในวันนี้นะคะ ก็ไม่มีอาการผิดปกติอะไร วันนี้ก็กลับบ้านได้นะคะ ส่วนอีกเคสหนึ่งนะคะ เนื่องจากว่ามีซีดนะคะ ฮีมาโตคริตต่ำ เข้มข้นเลือดต่ำนะคะ ก็เลยมีการทำทางการแพทย์ตรวจร่างกายนะคะ ว่ามีเลือดออกในในส่วนใดบ้างในร่างกายนะคะ ก็ไม่พบนะคะ แล้วก็ส่งทำ ซี ที สแกนก็ไม่พบว่ามีเลือดออกในสมองอะไรนะคะ แต่ว่ามีช็อกนะคะ ก็เลยได้ resuscitate fluid นะคะ ก็คือการให้น้ำที่เพียงพอ แล้วก็ให้ยาเพิ่มความดันเลือดนะคะ แล้วก็ให้เลือดไปสองถุง ก็ตอนแรกก็ดีนะคะ ก็เลย admit ไปที่ตึกศัลยกรรมชายค่ะ ระหว่างที่ admit ไปนะคะ ตอนเช้าเนาะ พอตอนเย็นมาดึกๆค่ะ ก็มีอาการบอกว่าแน่นหน้าอก แล้วก็หายใจไม่ไม่อิ่มนะคะ ออกซิเจนต่ำนะคะ หมอก็ส่งเอ็กซเรย์ดูปอดว่ามีอะไรไหม ทิ่มปอดไหมอะไรก็ไม่พบว่า มีการหักหรืออะไรนะคะ แต่ก็ได้ใส่ท่อใส่เครื่องช่วยหายใจ แล้วก็ย้ายเข้าที่ ไอ ซี ยู สันนะคะ ก่อนมาตะกี้ก็ไปเยี่ยมคนไข้นะคะ ก็รู้สึกตัวรู้เรื่องดีนะคะ ตอนนี้ก็กำลังทายวีนเครื่องอาใช้เครื่องช่วยหายใจนะคะ คาดว่าวันนี้ค่ำๆน่าจะสามารถเอาเครื่องช่วยหายใจออกได้นะคะ ความดันก็ปกติดีค่ะ ขอบคุณค่ะ